สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเอ่อข้อมูลชุดหนึ่งที่เขาจัดอันดับภาพรวม สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเลย เราจะมาดูกันครับว่า ตามข้อมูลชุดนี้เนี่ยราศีไหนมีแนวโน้มเด่นๆ หรือว่าราศีไหนอาจจะต้องเอมเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษกันบ้าง
ค่ะ ก็ต้องขอย้ำก่อนนะคะว่า อันนี้เป็นภาพรวมจากอิทธิพลของดาว ตามข้อมูลที่เราได้มาเนาะ คือไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกนะคะ ซึ่งจริงๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ส่วนตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เราจะพูดถึงกันเนี่ย ก็เป็นค่าประมาณค่ะ แบบว่าโอกาสที่จะเจอเรื่องดีๆ ในภาพรวมชีวิตทั้งงาน เงิน ความรัก สุขภาพ ตามที่ข้อมูลนี้เขาตีความมานะคะ ไม่ใช่การการันตีเป๊ะๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรก ๆ นี่น่าสนใจมากครับ อันดับหนึ่งนะครับ จากข้อมูลชุดนี้ เขาให้เป็นราศีพฤษภครับผม เรียกว่าแนวโน้มดีเด่นหลายด้านมาก ๆ ทีเดียว ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์ด้วย
อืมหืม เด่นจริง ๆ ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงต้นปีเนี่ย เขาว่าได้อิทธิพลดีจากดาวพฤหัส ซึ่งก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องโอกาสดีๆ การขยายตัวอะไรพวกนี้ครับ คาดการณ์แนวโน้มบวกไว้ เอ่อ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากนะคะ ส่วนอันดับ สอง ที่ตามมาติดๆ ก็คือราศีมังกรค่ะ ข้อมูลเขาชี้ว่ามีโอกาสชัดเจนเลยเรื่องการเงิน แล้วก็ความก้าวหน้าในงานด้วย อันนี้ได้ผลดีจากดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเอ่อถึงบางทีดาวเสาร์จะหมายถึงภาระ แต่ในมุมนี้เขามองว่าเป็นเรื่องทรัพย์สินความมั่นคงค่ะ ประเมินแนวโน้มบวกไว้ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังสูงอยู่ ส่วนอันดับ สาม ครับ เป็นราศีเมษ ราศีเมษนี่เขาบอกว่ามีเกณฑ์ดีเรื่องการเงิน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รวมถึงความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
สาอันนี้ก็ได้อิทธิพลจากดาวพฤหัสเหมือนกัน ในเรื่องทรัพย์สินสังคมอะไรพวกนี้ แนวโน้มบวกอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ มาถึงราศีที่แบบว่าหลายคนจับตามองเป็นพิเศษเลย ราศีสิงห์ค่ะ อันนี้อยู่ในอันดับ สี่ นะคะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์ก้าวหน้าเรื่องงาน มีโอกาสดีๆ ด้านความรัก แล้วก็มีเรื่องโชคลาภเข้ามาเสริมด้วย ช่วงกลางๆปีค่ะ คาดการณ์แนวโน้มบวกไว้ที่เอ่อประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก ราศีสิงห์นี่ เปอร์เซ็นต์คาดการณ์แนวโน้มบวกตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เท่ากับราศีมังกรอันดับ สอง เลย แล้วก็สูงกว่าราศีเมษอันดับ สาม ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ทำไมถึงมาอยู่ในอันดับ สี่ล่ะครับ อันนี้ผมเอ่องงนิดหน่อย
อ๋อ เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ คือการจัดอันดับตรงนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะให้น้ำหนักกับเรื่องเอ่อความมั่นคง แล้วก็ความต่อเนื่องตลอดทั้งปีด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ดูจุดพีคอย่างเดียว
อ๋อ ครับครับ ความมั่นคง ความต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ประเด็นก็คือ หนึ่ง อิทธิพลดีด้านการเงินของเมษที่มาจากดาวพฤหัสเนี่ย เขาอาจจะมองว่ามันสร้างความมั่นคงได้ต่อเนื่องกว่า ยาวกว่า โอกาสด้านการงานกับโชคลาภของสิงห์ที่แบบว่าอาจจะต้องรอจังหวะนิดนึง หรืออาจจะมีความผันผวนมากกว่าหน่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วก็สองค่ะ ถึงแม้สิงห์จะมีโอกาสดีๆ เยอะนะคะ แต่ข้อมูลเขาก็ชี้ว่ามีความท้าทายที่ต้องระวัง ชัดเจนกว่าเมษด้วย โดยเฉพาะเรื่องเออความสัมพันธ์ค่ะ ที่อาจจะโดนอิทธิพลจากดาวเสาร์คือเรื่องความเครียดความรับผิดชอบ แล้วก็ราหู พวกเรื่องไม่คาดฝันความวุ่นวายอะไรแบบเนี้ยเข้ามาทำให้ภาพรวมความราบรื่นอาจจะน้อยกว่าเมษนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการจัดอันดับนี้เขามองเรื่องความสม่ำเสมอ ความมั่นคงตลอดปีเป็นปัจจัยสำคัญ ควบคู่ไปกับโอกาส แล้วก็ดูด้วยว่ามีความท้าทายอะไรมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณครับ ชัดเจนเลย งั้นเราไปดูเอ่อกลุ่มอันดับกลางๆกันต่อเลยครับ
ได้ค่ะ กลุ่มถัดมานะคะก็จะมีอันดับ ห้า ราศีมีน อันดับ หก ราศีกันย์ แล้วก็อันดับ เจ็ด ราศีพิจิกค่ะ ทั้ง สาม ราศีนี้แนวโน้มด้านบวกจะใกล้ๆกันเลยค่ะ ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็จะเด่นกันไปคนละด้านนะคะ อย่างมีนเนี่ยข้อมูลเขาชี้ว่าเด่นเรื่องครอบครัว อสังหาริมทรัพย์ อาจจะมีโอกาสเรื่องบ้าน เรื่องที่ดินอะไรแบบนี้
ครับ
ส่วนกันย์ก็มีโอกาสก้าวหน้าเรื่องงานเข้ามาค่ะ อาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจ
อืม
ส่วนพิจิกนี่มีเกณฑ์ผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ อาจจะมาช่วยแก้ปัญหาเก่าๆได้ แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะ
ครับผม แล้วก็อันดับ แปด ราศีกรกฎกับอันดับ เก้า ราศีตุลสองราศีนี้แนวโน้มบวกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เนี่ยมีเกณฑ์จะว่าจะดีขึ้นช่วงปลายปลายปี แต่ว่าช่วงต้นถึงกลางปี อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย อย่างกรกฎอาจจะต้องดูแลสุขภาพคนในบ้าน หรือมีเรื่องเอกสารสัญญาอะไรให้รอบคอบ
ใช่ค่ะ
ส่วนตุลนี่อาจจะต้องวางแผนการเงินดีๆหน่อย หรือระวังเรื่องความสัมพันธ์ครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงกลุ่มเอ่อท้ายๆหน่อยที่ข้อมูลเขาบอกว่าอาจจะต้องใช้ความรอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เริ่มที่อันดับ สิบ ราศีธนูค่ะ แนวโน้มบวกประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูเหมือนจะเน้นไปที่เรื่องครอบครัวความสัมพันธ์เป็นหลักเลย แต่ก็มีเกณฑ์เจออุปสรรคหรือความล่าช้าบ้างช่วงต้นปี แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่หรือความสัมพันธ์ช่วงปลายปีได้ค่ะ ถัดมาอันดับ สิบเอ็ด ราศีมิถุน แนวโน้มบวกราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่เข้ามาก็จริงนะคะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็อุปสรรคที่ไม่คาดคิดด้วย ถึงจะมีโอกาสดีๆเข้ามาบ้างช่วงกลางปี แต่ความไม่แน่นอนก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ
และอันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบสอง ก็คือราศีกุมครับ
ใช่ค่ะสำหรับราศีกุมนะคะ แนวโน้มบวกอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปีนี้ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย มีความรับผิดชอบหนักๆเข้ามา ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ความกดดันต่างๆ ให้มากเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีดาวเสาร์ซึ่งคือภาระบทเรียน แล้วก็ราหูคือความผันผวน เรื่องซ่อนเร้น อยู่ในราศีตัวเองตามข้อมูลชุดนี้เลยค่ะ
ครับผม
ก็ครบถ้วนทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพรวมแนวโน้มการจัดอันดับตามข้อมูลที่เราเอามาพิจารณากันวันนี้ ก็มีทั้งราศีที่ดูเหมือนโอกาสจะเปิดกว้างรออยู่ แล้วก็ราศีที่อาจจะต้องใช้ความอดทน ความรอบคอบเป็นพิเศษหน่อยในการก้าวผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะว่า ถึงแม้เราจะเห็นอันดับเห็นเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ แต่คำว่าดีหรือไม่ดีในชีวิตจริงของเรา แต่ละคนเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับมุมมอง แล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญในแต่ละช่วงเวลาก็ได้นะคะ คือโอกาสที่เข้ามาบางทีมันก็มาพร้อมความท้าทายเนาะหรือความท้าทายที่เราเจอ มันก็อาจจะผลักดันให้เราเติบโตแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะว่า อะไรคือความสำเร็จหรือความสุขในแบบฉบับของเราสำหรับปีที่จะมาถึงนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าการที่เราจะไปยึดติดกับตัวเลขอันดับเพียงอย่างเดียวนะคะ